สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กันเยอะๆนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับช่องของผมนะครับผมแล้วเราไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับผมก็มาพร้อมกับปืนลูกซองเติม เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเป็นปืนลูกซอง แปดจุดห้า ดาวกระบอกใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดให้ผมด้วยนะครับ มาเปิดประตูแรกก็เป็นประตูสีชมพูนะครับ สองผัวเมียมรณะนะครับผม เอ้ยผมลืมบั๊กระเบิดว่ะ ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบั๊ก เดี๋ยวเคลียร์มอนพวกนี้ก่อน ยิงเลยโอ้โคตรแรง เอฟเฟกต์มันแหลกมากเลย แหลกจริงนะเนี่ย มีเกิดอีกไหมไม่น่ามีแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะทำการบั๊กระเบิดนะครับระเบิด เจ ดี ของเรานั่นเอง ไปเอาปืนบอมมา เจ ดี อยู่ไหน โอเค มีดนี่ใช้มีดอะไรดีมีดหมุนดีกว่า เกิดมาโอเค สัตว์เลี้ยงเอามาปะวะโอเคนึกว่าไม่ได้เอามาซะแล้ว โอเค ถือบอมค้างไว้ครับจนกว่าจะเสร็จ ปืนอย่าเพิ่งหายเด้อ หายนี่คือซวยเลยนะ โอเคเรียบร้อยครับบั๊กติดเรียบร้อยแล้ว แม็กสำรองไม่จำกัดนะครับไอปืนลูกซองกระบอกนี้ รอเลยตอนนี้ปึ๊บมาแล้ว เอามีดหมุนมาด้วยนะครับมีดหมุนแม่งโคตรแรงนะครับดีมาก คือเรากดที่ขวาชาร์จเต็มหลอดแล้วก็ปล่อยปล่อยให้มันหมุนได้เลยนะครับ ไม่ต้องมากดใหม่ซ้ำหลายรอบ มายิงครับทดสอบยิง ถามว่ามันแรงไหมนะครับมันก็แรงแหละแต่ว่า มันก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นเข้าใจที่ผมพูดปะ อืม ถ้าเป็นลูกซองแบ็คโฮก็จะแรงกว่านะครับ หรือเปล่าวะผมจำไม่ได้แล้วอันนี้ก็วิ่งไปตามทางนะครับอย่ากระโดดตกก็พอละตกไปนี่คือแตกนะ มีดหมุนชาร์จแล้วก็ปล่อยเลยครับผม มันจะหลุดปะวะ ถ้าเจอพื้นต่างระดับปกติมันจะหลุดนะครับโอเคนี้ไม่หลุด มาแล้ว เอ้ยยกเลิกดิเออนึกว่าจะไม่ยกเลิกให้ มายิงเลยครับ ระเบิด เจ ดี เราบั๊กมาเรียบร้อยแล้ว ถามว่าแรงไหมก็ก็แรงอยู่นะ พอใช้ได้อยู่นะครับ ปาระเบิดไป กระสุนให้มาเยอะมากเลยไอกระสุนตัวเล็กด้านหน้า เยอะกว่าแบ็คโฮหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ผมแหลกมาก อืมเอาระเบิดไปมึง ยิงไปเลย damage อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้ามีระเบิด เจ ดี ช่วยนะครับ มามันปล่อย skill ตัวแรงแล้วนะครับอันนี้ต้องหลบหลบดีๆ หมุนรอบตัวแม่งเลยแล้วกัน แบบเปลี่ยนลูก แล้วก็ปาระเบิดเข้าไป เดี๋ยวอีกร่างหนึ่งมันจะลงมานะครับ เดี๋ยวรอก่อน เลือดใกล้หมดแล้ว โอเคไปมาเลยอีกตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ยชิบหายนี้อีกแล้ว ต้องรีบยิงครับ ต้องรีบยิง ทันปะวะ ทันละมั้ง เออทันอยู่ อันนี้อย่าเข้าใกล้นะครับ เข้าใกล้ไม่ได้ เฮ้ยมีคนเข้ามาช่วยว่ะ ใครวะ ดีเลยเข้ามาช่วย แต่ว่าคงทิ้งปืนให้ไม่ได้หรอก เพราะว่า ใช้อยู่ไงนะครับ แล้วคือผมบังระเบิดเจดีไว้ เอาปืนอื่นมาเล่นแล้วกันเด้อ ยิงเลย มันเอาปืนอะไรมาเล่นวะนะ นี่ผมสร้างอยู่ใน channel ที่คิดว่าไม่น่าจะมีคนเข้ามาเล่นนะ แต่ก็มีคนเข้ามาเล่นจนได้นะครับ เฮ้ยชิบหายแล้ว ผมปะวะ เอาเพื่อนโดน ไปยิงดิ ช่วยเพื่อนก่อน เอ้าเพื่อนแตก ไม่เป็นไร ไอตัวข้างหลังมันยิงแน่เลย ไอมอนด้านหลังอะ เดี๋ยวต้องต้องเคลียร์แล้ว เดี๋ยวจะหนีจากตรงนี้ก่อน ไปครับ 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 โอเค เอ้าชิบหายไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลบเข้าซอกก่อน แล้วก็วิ่งออกไปใหม่ครับปึ๊บ เข้าซอก โอเค จังหวะนี้แหละ ยิงเสาเลย แตกดิ แตกดิ โอเค ตัวไหนลงมาคราวนี้ เดี๋ยวห่างๆก่อน อุ้ยชิบหายแล้ว จะถอยทันไหมเนี่ย ถอยทันแหละ ถอยถอยก่อน ถอยก่อน แรงนะครับอันนี้ โดนไม่ได้ เพื่อนเกือบแตกครับเมื่อกี้ ยิงเลย รำคาญในด้านหลังว่ะ ผมขอยิงเคลียร์แม่งไปได้ไหม แตกไปมึง ยิงไปก่อน เออ แตกไป โหระยะไกลก็ได้เหมือนกันเนี่ยปืนนี้ แตกไป เดี๋ยว ยิงเป็นลูกธนูระเบิดโดนปะวะ เอ้ย ถึงอยู่ ขอเคลียร์มอนพวกนี้ก่อนนะครับ ไอ้ด้านหลังเนี่ยมันยิงไม่เลิกเลยว่ะ ผมโดนอีกแล้วว่ะ หมดยัง มาคราวนี้ก็ยิงยาวๆเลยครับผม เพื่อนจะทำอะไร เพื่อนจะทำอะไร รอให้มันติดเสาได้ไหม เพื่อนเป็นปะวะ ไม่น่าเป็น งั้นยิงไปเรื่อยเลยครับ ไป เร็วดิ โอ้โห skill นี้อีกแล้ว ไปมึงกลับที่เดิมมึง อย่า อย่ามาตรงนี้ ไป มันก็ใกล้จะตายแล้วนะ โอเค ไปสักที คราวนี้มันเอาใครวะเนี่ย ผมเอาเพื่อน ไล่แล้วไม่ยอมไปว่ะแม่ง เอาระเบิดไปเลยปะ ได้จบจบไป อัดตัวเน้นๆ โอเค มอนด้านหลังไปหมดแล้วนะครับ หมดแต่เสียเวลาอยู่กับมอนด้านหลังนะครับ เลี้ยวทันปะวะเลี้ยวไม่ทันวะ อุ้ย เกือบเกือบเกือบตายครับ เกือบตาย ยิงสะกิดเสาไว้ก่อน โอเค ยิงเสาไปเลย แตก โอเค คราวนี้มาคู่ โห พี่ พี่ไม่กดชุบอ่ะ โห ดีนะมันไม่ล็อกตัวผม ชิบหายแล้ว งานหยาบแล้ว โอเค ก็พอได้อยู่นะครับ โอ้ย มาอีกแล้ว เพื่อนปล่อยฟรีเลยเหรอ คราวนี้ มาเดี๋ยวผมชุบด้วย ถ้าเกิดเพื่อนตายผมก็จะชุบนะครับ อย่าล็อกตอนที่มันปล่อยไอ้พื้นแดงๆมาก็พอแล้ว ไม่ชอบนะครับ ยิงไปเลย ตอนนี้คือมันอยู่นิ่งแล้ว ไม่รู้ทำไมมันยืนนิ่ง อย่าล็อกตัวกู อย่าล็อกตัวกู ชิบหายแล้ว หนีทันไหมเนี่ย โอ้โห หนีไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไร ปืนลูกซองมา แล้วคือเพื่อนจะไม่กดชุบตัวเองหน่อยเหรอ ไม่รู้ใครก็พาเขาแบกด้วยแล้วกัน ผู้เล่นใหม่หรือเปล่าแบบ ลองอินเข้ามาเล่นขำๆ มั้ง ยิงไปเลยนะครับ ยิงปืนให้เขาด้วย แล้วก็ฆ่าตัวตายเกิดใหม่ โอ้มันพุ่งมันพุ่งมาแล้ว มันล็อกตัวใครวะเนี่ย โอ้โหทำไมต้องเป็นตัวผมด้วยวะ ลำบากมากตอนนี้ <laughs> ตายแล้ว ไม่เป็นไร <coughs> เอาตัวผู้ชายก่อนเลย น่ารำคาญชิบหายเลย เอาแม่งตายตายไป เพราะมันใกล้จะตายแล้ว อัดตัวเน้นๆเลย ดูครับความแหลก frame rate เท่าไหร่ไม่รู้ผมมองไม่เห็นตัวหนังสือว่ะ ยิงให้มันตายตายไป ตายไป เออ ก็เหลือแค่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่คูณสิบสองนะครับ อันนี้อีกแล้ว หลบครับ โอ้โห เพื่อนยังจะยืนให้มันฆ่าอีก มาผมก็หลบครับผม มา มาดิ ยิงหัวโดนเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวหนังสือแดงเลยว่ะ ถ้ายิงหัว งั้นเล็งช่วงคอแล้วกันนะครับ ตอนนี้มันใกล้ตายแล้ว แตกไป โอเค ไปครับ ไปประตูถัดไปดีกว่า เดี๋ยวต้องบักระเบิดตั้งแต่ตรงนี้ดีไหมเนี่ย จะได้เรื่องปะเนี่ย อันนี้คือตัวไหนวะเนี่ย ไอ้วัวแน่เลย วัวป่ะ ใช่ป่ะวะ โอ้โห วัวด้วย งั้นเดี๋ยว ไอประตูที่เราต้องจูงวัวเนี่ย ผมขอข้ามไปนะครับ ไปเจอกับบอสตัวสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป กว่าจะถึงบอสนะครับ แม่งโคตรนาน กินเวลาชิบหายเลยนะครับ เวลาเราแบบได้ด่านที่มันต้องจูงวัวนะครับ มายิงอัดเน้นๆเลยครับผม มันก็แรงนะปืนเนี่ย แต่ถ้าให้ดีอ่ะ ขอแบบยิงไวกว่านี้มีปะ รู้สึกว่ามันยังไวไม่พอว่ะ เปลี่ยนรูป ปาระเบิดครับ แล้วก็ยิงครับ มาเราได้คนช่วยนะครับ ทีมงานพิเศษนะครับผมที่หลงเข้ามาในห้องนะครับ ไม่รู้ใครเหมือนกัน ครับบับ voice ต้องระวังนะครับ กระโดดหลบ เย้กระโดดหลบได้เฉยเลย นี่ยิงใกล้ๆเลย อัดตัวเน้นๆเลย เดี๋ยวรอมันเปลี่ยนร่างนะครับ เราต้องเก็บรองเท้านะครับ รอมันเปลี่ยนร่างก่อน ไม่เปลี่ยนร่างอีก มา เตรียมตัวไว้ก่อน เตรียมตัวไว้ก่อน ไอเทมรองเท้าต้องมีเหลือไว้นะครับ มาปาระเบิดไป ทำไงให้มันติดบั๊กวะ ผมทำไม่เป็นวะ ยิงครับ ไม่มีปืนลูกซอง black hole อ่ะไม่สามารถที่จะใช้หลุมดำเพื่อดูดหลอกล่อมันได้นะครับ โอเคไม่เป็นไร แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ยิงเลย เดี๋ยวรอมันพุ่งมาก่อนมันพุ่งมาแล้วมันพุ่งมาแล้ววิ่งหนีดีรออะไรอ่ะ อยู่ไปก็ตาย โอ้โหอันนี้ก็แรงเหมือนกันนะที่มันยิงเนี่ยสีม่วงๆอันเนี้ย ช่วยกันยิงเว้ยเพื่อนช่วยกันทำมาหากินหน่อย ถอยก่อนถอยก่อนมันต้องปล่อย speed มันแน่ๆ มันเอาใครวะเนี่ย เฮ้ยมันเล็งผมวะ มันยังเล็งผมอยู่เลย ใกล้จะเปลี่ยนร่างแล้วรออีกนิดนึงทนอีกนิดนึงใกล้ละใกล้ละใกล้ละ นะครับ ปาระเบิดไปบอสใหญ่มาแล้วครับผมปาระเบิดไป ลูกซองยิงต่อเลยครับ damage อยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยสามร้อยกว่าเลยนะครับพลังโจมตีคูณยี่สิบนะครับ คือแบบว่าตอนนี้โคตรแรงนะครับ เออแล้วเจอไอ ไอ skill ที่มันทำให้เราเมาเนี่ยเจอนี้เข้าไปยิ่งแรงขึ้นอีกนะครับ ปาระเบิดไป ยิงเลยครับช่วยกันยิง เรามาจบกันเถอะ เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนโมเดลบอสใหม่วะผมผมเบื่ออันนี้แล้ววะ โอเคตอนนี้ผมโดนเมาแล้วเมาแล้วครับยิงเลยครับ โคตรแรง สี่ร้อยนะครับ damage ตอนนี้อ่าเหลือสามร้อยแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรแค่นี้ก็แรงแล้ว เพื่อนกดชุบเกิดบ้างน้ำตาจะไหล กลายเป็นปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับ Dark Wave ปาระเบิดไปยิงต่อครับผม ก็ปั๊มเลือดด้วยนะครับ ยิงไปเลย ไม่ตายแล้วแหละบอสอะตอนนี้ เดี๋ยวลูกแป๊บ ระเบิดไปครับ โอเคยิงต่อครับ ใกล้ตายแล้วทนอีกนิดนึง ก็รีบจบอยู่นะครับตอนนี้ โคตรแรงครับปืนเนี่ยเป็นปืนที่แบบว่าคุ้มมากๆเลยนะครับใครที่จะเติมก็เติมได้เลยนะครับ เอามาเล่นยิงมัมมี่ก็ดี พี วี อี ก็ดีเหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเอาไปยิง พี วี พี ไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ปืนลูกซองระยะไกลนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีความสามารถก็เอาไปเล่นได้นะครับไม่ว่า โยนระเบิดไปยิงทันไหมเนี่ย ไม่น่าจะทันนะครับแต่ใช้มีดตัวนี้ก็ได้ หมุนปั่นไปเลย วิ่งแม่งเลยนะครับเพราะว่าเลือดผมเยอะไงมันทำอะไรผมไม่ได้หรอก มา กด skill Z เลยครับยิงรัวไปเลย ตายไหม เออสักทีนะครับโอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเอาปืนลูกซอง แปดจุดห้า กระบอกเนี้ย มาลงเล่น พี วี อี อย่างประตูผีสามนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับเหมือนเดิมครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ